ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเพื่อนบ้านของคุณนะคะ แล้วก็ที่โทรมาวันนี้เพราะว่าคือหมาของคุณนะคะเห่าเสียงดังมากเลยค่ะ คุณทราบหรือเปล่าคะว่าหมาของคุณเห่าเสียงดัง
เพื่อนบ้านใครคะ
คือเรื่องของเรื่องคือดิฉันทำงานตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็2-3 คืนที่ผ่านมาเนี่ยนอนไม่ได้เลยค่ะ เลยคุณแน่ใจนะคะว่าหมาของคุณไม่ได้ป่วยหรือว่าไม่ได้ suffer จากอะไรอะค่ะ
ขอโทษนะคะ คุณอยู่ที่ไหนเหรอคะ
แต่คุณต้องเข้าใจนะคะว่าหมาของคุณนะเห่าเสียงดังมากตอนคุณไม่อยู่บ้านนะคะ คุณทราบหรือเปล่าคะ
ถามว่าอยู่ไหน อยู่บ้านทุกวันนะคะ ตอนกลางวันก็อยู่บ้าน
คือเมื่อวันก่อนดิฉันคุยกับเพื่อนบ้านคนอื่นนะคะ แล้วปรากฏว่ามีอีกหลายคนมากที่เขาไม่ happy กับสถานการณ์นี้เลย
ถามว่าคุณคือใคร คุณคือใครคะ
คุณคิดว่าฉันแกล้งเหรอคะ
คุณคือใครคะ
แล้วคุณก็ควรจะรู้ไว้ด้วยว่าหมาของคุณน่ะน่าเบื่อมากน่าเบื่อแล้วน่ารำคาญด้วย
เนี่ยเหรอ
เอามันไปเดินบ้างอะไรบ้างเนาะอย่าปล่อยให้มันเห่าอยู่ได้ทั้งวัน และที่สำคัญนะ มันน่าเกลียดมากด้วย <laughs>
มันเดินอยู่ในบ้านนะคะ มันเดินอยู่ในบ้านของมันค่ะดิฉันเป็นบ้านสวน โทรผิดแล้วมั้ง
กิ๊บมึงเก๋แกล้งนางแมว กิ๊บมึงเก๋แกล้งนางแมวนางเก๋ โอ้ยกู กูแกล้ง มึง
เนี่ยกูได้แต่กูรู้เนี่ยกูแทบอยากจะเปี้ยงโทรศัพท์กูไปที่หน้ามึง
อย่าพูดอย่างนี้สิแหมเป็นไงก็ มีความรู้สึกโอ้โหกูโมโหมากเลยหมากูไปทำความเดือดร้อนอย่างเงี้ย โอ้ย หัวเราะขำในห้อง